7 Wonder 7 Anniversary of Mariza Wellness Clinic กว่า 7 ปีที่ Mariza Clinic ได้ร่วมสร้างมหัศจรรย์ให้กับผู้คน สร้างสุขภาพ สร้างความสุข สร้างความประทับใจ ผ่านทั้งใบหน้า รูปร่าง และการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกของลูกค้ามาอย่างนับไม่ถ้วน เป็น 7 ปีแห่งความมหัศจรรย์ที่เราได้เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันของคุณ และเราเชื่อว่าเราพร้อมส่งมอบความแตกต่าง ทั้งสุขภาพและใบหน้าที่ยั่งยืน เราจะพัฒนาและก้าวไปสู่ปีที่ 8 และปีต่อๆไปอย่างงดงาม ปัจจุบัน Mariza Wellness Clinic ได้เปิดให้บริการทั้งหมด 6 สาขาทั่วประเทศ และภายในงานได้รับเกียรติจากดาราศิลปินชื่อดังมาร่วมฉลองครบรอบ 7 ปี Mariza Wellness Clinic อาทิ คุณซี พฤกษ์พานิช คุณนุนิว ชวรินทร์ เพิดพิริยวงศ์ คุณไบร์ท นรพัฒน์ คุณโบ๊ท ทาลา คุณป๊อป ทัชทร คุณมาร์ค สรทัศน์
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 นะคะ ก็มีนวัตกรรมมากมายนะคะ ที่เรานำมา ตอบแทนแล้วก็มอบให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์
อืม
Seven Wonder 7 Anniversary นะคะ of Mariza Clinic ค่ะ
อา
เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันมหัศจรรย์ของทุกคนค่ะ
อา
เป็นก้าวเข้าสู่ปีที่8อย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ต้องมารอลุ้นนะคะว่าเรามีข่าวดีด้วยค่ะ
เออจะมีพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะ
อุ๊ยใช่คนข้างๆหรือเปล่าคะ
อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะปีที่
เออ
8 เนาะคะเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนไม่มา
อา อา
ต้องให้มารอฟังปีหน้าค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้สองหนุ่มคู่จิ้นมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างคะ
ร่วมงานก็เดี๋ยวให้น้องแบบอวยพรนิดนึงดีกว่า
ครับ
อ่าค่ะน้องซี
นะคะ
อะเริ่มจากพี่ซีก่อน
ซี
ครับผมก็
เลย
อวยพรด้วยครับผมอวยพรแม่อ้อมดีใจรู้สึกรู้จักแม่อ้อมมานานมากๆแล้วก็โอ้โฮ
นี่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่ปีแรกของมาริซ่า
หลายปีแล้วครับ ใช่
อ๋อ
น้องมาเวทีคุณนุ่นวรนุชด้วย
อ๋อ
เออ
โอ้โฮ <chuckles>
อันนี้ จำได้จำได้
อายุ
จำได้ไหมซียังจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้ครับผมก็ดีใจกับแม่อ้อมด้วยแล้วก็ทาง
จำได้ไหมจำได้
Mariza Clinic ด้วยนะครับผมก็
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนแบบ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อ้อมเองหรือพนักงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ลูกค้าปังๆนะครับผม
ได้ค่ะน้องนุ่นนิวอวยพรหน่อยลูก
ครับ ก็
เออ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้มาร่วมยินดีกับแม่อ้อมแล้วก็ Mariza Wellness Clinic ครับ ก็ขอบคุณแม่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญผมกับเฮียมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ Mariza Wellness Clinic อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับ แล้วก็กิจการเฮงๆรวยเลย
<laughs>
เออ
ครับ
ปีที่ 8 นะคะเดี๋ยวเราเตรียมพบกับความ Infinity ของ Mariza Clinic นะคะ
เออ
เห็นว่าจะมีแคมเปญดีๆสิทธิพิเศษมากมายให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ แคมเปญดีๆแบบ Infinity แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็จะคว้านะคะ สายวายสุดฮอตนะคะ มาเป็น Brand Ambassador ของเราค่ะ
เออ
เออ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี
เอออยู่ตรงนี้หรือเปล่า
แต่ยังไม่บอกว่าเป็น่ใครเออแต่ยืนประกบอยู่
แอบ บอก
<laughs>
ยืนประกบอยู่
แอบครับแอบ
แต่โดยปกติเราเป็นคน
มาแบบมาไอ้นี่ไว้ก่อนค่ะ
อ่า
อ่า
คือให้น้องมาร่วมยินดีไว้ก่อน
อ่า
เราอาจจะ เดี๋ยวเรามีแคมเปญเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่แบบ Infinity ในปีที่ 8 ค่ะ ปีนี้ก็เราก็ต้องบอกว่า เป็นปีที่กลับมาทำงานกันเต็มปีได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
หลังจากที่โควิดไปนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับที่แบบดีแล้วก็ปังมากมาตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงตอนนี้
ซีนุนิวเองก็เป็นแบบทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็คือมีเทคนิคในการดูแลตัวเองยังไงให้หน้าใสให้หล่อตลอดเวลาครับ
อุ้ยหนูหน้าใสกว่าเฮีย
เฮียหลอกกว่าหนู
<laughs> ก็ดูแลขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็เวลาเราน้อยเราก็ต้องมีตัวช่วยเข้าคลินิกบ้าง ใช่ แล้วก็ อย่างที่แม่อ้อมบอก ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว spoil แล้ว <laughs> จะ
เออ
เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวรุด
หลุดอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวรุด
เดี๋ยวหลุดครับผม
เนาะพี่อ้อมเดี๋ยวหลุดอ่ะทางนุ
ครับ
น้อง
ได้
นิวดูแลผิวหน้ายังไงบ้างคะ
นิวค่ะ
ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
อ้าว โอเค
ก็ ปีนี้ก็ปีที่ 7 แล้วค่ะ ยังไงฝากนะคะ
ค่ะ
ปีหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ แล้วก็ฝากมาทำข่าวให้กับ Marisa Clinic แล้วก็ Mariza Wellness Clinic ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบ
ขอบคุณมาก